ป๊าปายเล่นทำแบบนี้ทำเอาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเสียอาการอย่างหนักเลยแหละครับ
มันยิ้ม เลยมันยิ้มหวานเลย
ใครอ้อนคือไปด้วยเด้อ น่ารักมาก
มึงเห็นหน้า อุ้ยเอียงเกาะเอียงเกาะ เราก็ไม่เจออีก
สวัสดีครับกลับมาพบกันในช่องศรีธนนชัยกันอีกแล้วนะครับก่อนอื่นต้องสวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านด้วยนะครับแน่นอนว่าวันนี้ตลอดทั้งวันนะครับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในช่วงครึ่งเช้าและบ่ายนะครับได้เดินทางไปร่วมงานรับเชิญกับพ่อโจยมนินทร์นั่นแหละครับก็คืองานเปิดโรงพยาบาลศัลยกรรมที่จังหวัดขอนแก่นนะครับเป็นโรงพยาบาลที่บอสโนตอีสานนครศิลป์ร่วมหุ้นส่วนกับหลายๆคนครับซึ่งก็ได้มีการเชิญนักแสดงนักร้องนักแสดงหลายๆคนนะครับมาร่วมแสดงความยินดีด้วยกันไม่ว่าจะเป็นรุ่นใหญ่อย่างแม่นกน้อยอุไรพรครับอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังอย่างพี่ดิวพีรพัฒน์แล้วก็นักขายของนักการตลาดออนไลน์นะครับรวมไปถึงเฮียหน่อยรวมไปถึง บอสบิ๊ก ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็อีกหลายๆท่านด้วยกันครับที่ไม่ได้กล่าวถึงรวมไปถึงภาคเอกชนผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัดขอนแก่นก็มาร่วมงานกันอย่างคึกคักเลยแหละครับรวมไปถึงน้องปะปายโอริโอด้วย น้องกำลังจะบอกแบบนี้ครับว่าปะปายโอริโอมาร่วมงาน ในครั้งนี้ด้วย ซึ่งแน่นอนว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน่าจะเป็น FC พี่ป๊าปายนะครับเพราะว่าตั้งแต่ เดินทางเข้าร่วมงาน ไปต่อคิวถ่ายรูปกับพี่ป๊าปายซึ่งตัวเองก็เป็นซูเปอร์สตาร์อยู่แล้วแต่ก็ไปขอถ่ายรูปกับ FC พี่ป๊าปายเพื่อที่จะถ่ายรูปกับพี่ป๊าปายดูสิครับความน่ารักของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเรียกได้ว่าทำเอาพ่อพ่อแม่แม่ FC ก็อึ้งไปตามๆกันเหมือนกัน ก็บางคนมาคอมเมนต์นะครับว่าลูกก็เป็นซูเปอร์สตาร์นะอะไรอย่างนี้ไปขอเขาถ่ายดีๆก็ได้ไม่ต้องไปต่อคิวแต่ด้วยความที่น้องอุ๋งอิ๋งเป็นคนที่แบบนี่แหละครับใส่ซื่อ ก็ไปต่อคิวถ่ายรูปกันในช่วงแรก หลังจากนั้นครับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ได้เข้ามาเจรจาเข้ามาพูดคุยในเรื่องของวงการหมอลำกับพ่อโจ ซึ่งวันนี้แน่นอนว่าพ่อโจกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเรียกได้ว่าตัวติดกันเลยก็ว่าได้พ่อลูกคู่บุญคู่นี้ครับเดินทางไปไหนมาไหนก็มีเสียงฮือฮามีกระแสตอบรับที่ดีตลอดเวลารวมไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้การเอ็นดูตลอดเวลา นี่แหละครับ คลิปนี้ที่นอนอยากจะนำเสนอให้พ่อพ่อแม่แม่ FC ได้รับชมและเห็นกัน สรุปให้ฟังแบบนี้เลยแล้วกันครับว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเขินพี่ป๊าปายออริโอหนักมาก ดูจากคลิปแล้วน่าจะเป็นคนที่ปลื้มมากพอสมควรเพราะว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเสียอาการมากพี่ป๊าปายก็ดูเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนไหว้ตลอดเวลาเข้ามาทักทายทั้งพ่อโจและน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับรวมไปถึง เข้ามาขอถ่ายรูปเข้ามาถ่ายรูปแล้วก็ร่วมเจรจาพ่อโจก็ฝากหนังคายอ้อไปหนึ่งทีไม่ลืมที่จะมีการตลาดเรื่องนี้เกิดขึ้นด้วยซึ่งน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหลังจากที่ชำเลืองไปเห็นพี่ปะปายก็สะกิดพี่หมอนอิงใหญ่เลยครับว่านู่นพี่หมอนพี่ปะปายมาอะไรอย่างนี้แล้วก็หันหน้ามาเจอแม่บีก็ยิ้มให้แม่บีแบบเสียทรงมากเรียกได้ว่า ซุปตาน้อยของเรานะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทำเอาพ่อพ่อแม่แม่ FC ยิ้มไปตามๆกันเลยเนื่องจากเจอ FC อีก FC หนึ่ง ซึ่งเจอคนที่ชื่นชอบอีก step หนึ่งนะครับอย่างเราเป็น FC น้องอุ๋งอิ๋งเราก็รักและก็เอ็นดูคนที่น้องอุ๋งอิ๋งชอบด้วยนั่นแหละครับส่วนน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเรียกได้ว่าวันนี้เก็บทรงไม่อยู่จริงๆแล้วก็ได้ถ่ายรูปกับพี่ ปะปายสมใจครับแล้วยังมีการเดินหน้าและยังมีการเดินไปแซวพ่อโจด้วยนะครับว่าหล่อกว่าพ่อโจอีกนี่เป็นไงครับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเรียกได้ว่าแสดงอาการออกมาได้น่ารักน่าเอ็นดูมากกับการที่เดินทางไปร่วมงานรับเชิญกับพ่อโจวันนี้ครับซึ่งวันนี้แน่นอนว่าพ่อโจกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ทำคอนเทนต์กันตลอดทั้งวันเช่นกันโดยลงเพจ หนุ่มโจเฮฮาหนุ่มโจสาวน้อยเฮฮาพาเสดิร์ดนั่นแหละครับโดยเฉพาะคลิปที่ มีสาวๆมาถ่ายรูปด้วยเรียกได้ว่าเรียกยอดวิวยังไม่ถึง1วันเลยปาเข้าไป 6-7 แสนวิวเข้าไปเลยครับนนชอบคลิปหนึ่งครับก็คือคลิปที่พ่อโจ กำลังจะเซลฟี่กับสาวๆนะครับแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเดินเข้ามาช็อตข้างหลังแล้วก็ชู2นิ้วแล้วพ่อโจยกกล้องออกเรียกได้ว่าซีนนี้เป็นซีนที่ ช็อก feel มาก ตลกน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็พ่อโจคิดคอนเทนต์แบบนี้ได้ยังไงเรียกได้ว่าหัวคอนเทนต์หัวการตลาดในการโปรโมทมากเพราะว่าเป็นการโปรโมทคลินิกศัลยกรรมไปด้วยแล้วก็ได้โปรโมทลูกสาวไปด้วยรวมถึงได้ยอดวิวจากการรับชมของพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับด้วยเรียกได้ว่าคลิปนี้ปาเข้าไปเกือบล้านวิวแล้วครับแล้วก็อีกหลายคลิปเลยทั้งที่ได้มีการถามไถ่กันว่าพ่อโจจะไปงานไหมวันนี้ถ้าไม่ไปงานเนี่ยท้าเลยว่าคนเยอะแน่นอนแต่ถ้าเกิดว่าพ่อโจไป คนอาจจะน้อยลงอะไรอย่างนี้ก็เป็นความโมเมนต์น่ารักน่ารักของ พ่อลูกคู่บุญครับ ส่วนวันนี้ครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอำเภอเชียงขวัญแน่นอนว่าบรรยากาศก็คึกคักตั้งแต่ช่วงค่ำที่ผ่านมาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง หลังจากที่ไปงานรับเชิญมาแล้วก็ขึ้น check sound ตามปกติหอบฝันมาหลังฮ้าน มอบให้พ่อพ่อแม่แม่ FC ก่อนเลย ตามมาด้วยเพลงฮักคนเจ้าชู้ต้องอยู่ให้เป็นของพี่ก้อยชาลินี เชื่อว่าอีกไม่นานครับน้องอุ๋งอิ๋งนำเพลงนี้ขึ้นโชว์ การแสดงในช่วงคอนเสิร์ตของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอย่างแน่นอน อย่างเพลง บังเอิญมันได้อะตอนนี้เข้าปากไปแล้วครับ แล้วก็หน้าเวทีก็แดนกันสนั่นหวั่นไหวเช่นกัน เรียกได้ว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ก็มีชุดใหม่เข้ามาให้พ่อพ่อแม่แม่ FC ได้รับชมกันอีกแล้ว เรียกได้ว่าชุดเมื่อวานชุดทอง ชุดสีทองนะครับ เข้ากับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาก ขับผิวขับบุคลิกทำให้เป็นสาวมากยิ่งขึ้น แล้วก็วันนี้ครับคาดว่าน่าจะอัญญะน่าดู แล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง จัดเต็มแน่นอนกับจังหวัดร้อยเอ็ดในค่ำคืนนี้ และนี่ก็คือภาพรวมบรรยากาศที่เกิดขึ้นที่นั่นสรุปให้พ่อพ่อแม่แม่ FC ได้รับฟังรับชมกันนะครับ ก็คือความน่ารักโมเมนต์น่ารักของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ที่ได้พบเจอ พี่ป๊ายปาย ซึ่งน้องอุ๋งอิ๋งน่าจะเป็นแฟนคลับอยู่แล้ว เรียกได้ว่าเสียอาการรวมถึงคอนเทนต์พ่อลูกวันนี้ เรียกได้ว่าพ่อพ่อแม่แม่ FC น่าจะ อิ่มเอมหัวใจไปตามๆกันกับการทำคอนเทนต์ความน่ารักของพ่อลูกคู่บุญคู่นี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและบอสโจยมนินทร์ สำหรับใครชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรีธนนชัยเอาไว้ด้วยแล้วกันครับ หากมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับวงการหมอลำวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็จะนำมาเล่าสู่กันฟังสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ